มีคุณหมอออกมาให้ความเห็นเหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีการยกตัวอย่างถึงข้อมูลว่าทั่วโลกเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ย ชาติไหนบ้างติดอันดับในเรื่องของการติดเชื้อที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำง่ายๆแบบนี้ครับว่าการ์ดอย่าตกวิธีการป้องกันตัวเองในช่วงที่ผ่านมาป้องกันอย่างไรก็คงต้องป้องกันแบบนั้นต่อไปนะครับข้อมูลจากนายแพทย์
ค่ะ
Thira Woratanarat ครับภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอเนี่ยได้เขียนเอาไว้ใน Facebook นะครับเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาหลังจากจีนเปิดประเทศ ข้อมูลของคุณหมอเนี่ยเขียนไว้ค่อนข้างยาวนะครับสรุปโดยย่อแบบนี้คุณหมอเนี่ยเริ่มต้นโดยการยกข้อมูลเรื่องของการติดเชื้อทั่วโลกมาก่อนบอกว่า ห้า อันดับแรกที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดนะครับก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงแล้วก็จีน จำนวนติดเชื้อใหม่มีประเทศจากยุโรปแล้วก็เอเชียครอง แปด ใน สิบ อันดับแรกและ สิบเจ็ด ใน ยี่สิบ อันดับแรกของโลกนะครับจำนวนติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันของโลกตอนนี้มาจากทวีปเอเชียแล้วก็ยุโรปรวมกันคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ของโลกในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นอกจากนี้คุณหมอยังให้ข้อมูลพูดถึงเรื่องของสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนด้วยคุณหมอหยิบยกข้อมูลนะครับสะท้อนให้เห็นว่าสายพันธุ์ย่อยที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันมีหลากหลายตัวที่มีอัตราการขยายตัวของการระบาดสูงกว่าสายพันธุ์เดิมที่เคยระบาดมาก่อนแต่ตัวหนึ่งที่คุณหมอบอกว่าน่าจับตาเนี่ยก็คือสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า คือคุณหมอบอกว่ามันมีข้อมูลจากมหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์กของเยอรมันนะครับมีการประเมินว่าไอสายพันธุ์นี้แม้จะมีอัตราการขยายตัวของการระบาดเร็วกว่าตัวอื่นๆแต่โดยรวมแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งของไวรัสเนี่ยมันพอๆกับสายพันธุ์อื่นสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยนะครับที่ชื่อว่า บี คิว จุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วคุณหมอเนี่ย คาดว่าการระบาดในปีนี้ของโลกเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะถ้วยซุปสายพันธุ์ไปเรื่อยๆมีหลากหลายสายพันธุ์ย่อยที่มามีอิทธิพลในแต่ละภูมิภาคมากน้อยต่างกันไปขึ้นอยู่กับสัดส่วนของผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ย่อยที่มีแต่แต่ละพื้นที่นั้นๆกันระหว่าง การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับรวมถึงการครอบคลุมของการใช้วัคซีนหรือว่าการได้รับวัคซีนรวมถึงเงื่อนไขเวลาที่ได้รับเนี่ยอันนี้คุณหมอก็บอกว่าสำคัญเช่นเดียวกัน แล้วถามว่าทำไมโอมิครอนจึงติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อกันมากคุณหมอยกข้อมูลจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดของสหรัฐอเมริกาครับที่ตีพิมพ์ไว้ในวารสารวิทยาศาสตร์การแพทย์เซลล์เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับว่าไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถติดเชื้อโดยการจับตัวกับผิวเซลล์แล้วหลังจากการติดเชื้อเข้าไปในร่างกายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันก็จะมีกระบวนการการกระตุ้น ที่จะไปทำให้เกิดการกระจายเชื้อผ่านทางผิวเยื่อบุทางเดินหายใจ ไปกับทางสารคัดหลั่งเช่นน้ำมูกเพื่อให้เกิดการแพร่ระบาดหรือว่าแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นได้เร็วมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับทีมวิจัยพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่าสายพันธุ์โอมิครอนนั้นติดเชื้อในเซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นที่เคยระบาดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเดลต้าแล้วก็สายพันธุ์ ดี หก หนึ่ง สี่ จี คุณหมอก็เลยบอกว่าไม่แปลกใจครับว่าทำไมโอมิครอนเกิดการแพร่และก็ติดเชื้อกันง่ายอย่างระเบิดเถิดเทิงตลอดปีกว่าที่ผ่านมาคุณหมอทิ้งท้ายแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่จำเป็นเนี่ยก็คือต้องป้องกันตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การ์ดอย่าตกอย่าหลงไปเชื่อคำลวงด้วยความเชื่องมงายที่ยุให้ทิ้งหน้ากากไปไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเพราะเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาคนที่ต้องเผชิญกับวิกฤตนั้นคือตัวของเราเองแล้วก็ครอบครัวของทุกๆคนนะครับไม่ใช่แหล่งข่าวที่มาลงลวงขอให้จดจำบทเรียนความสูญเสียตลอดสองปีกว่าที่ผ่านมาให้ดีว่าที่ผ่านมานั้นเราเกิดอะไรขึ้นบ้างและเพราะเหตุใดคุณหมอบอกว่าการใส่หน้ากากอย่างถูกต้องระหว่างใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้านทั้งทำงานทั้งเรียนการเดินทางท่องเที่ยวจะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้มากป้องกันตัวไม่ให้ติดเชื้อหรือว่าไม่ติดซ้ำจะดีที่สุดนะครับติดแล้วไม่จบแค่ชิวๆแล้วหายครับคุณหมอบอกแบบนี้เพราะบางคนป่วยรุนแรงบางคนเสียชีวิตแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นลองโควิดระยะยาวได้ด้วยนะครับก็เน้นย้ำกันนะครับในเรื่องของการป้องกันตัวเองยังคงเหมือนเดิมนะครับในที่ที่แออัดสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ